คือต้องการ
ประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ
ราคา
วันนี้ก็ มองในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์มีแนวโน้มที่จะ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบเป้าหมายที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบสาม เหรียญได้นะคะ ในระยะสั้นหลังจากที่เมื่อคืนนี้เนี่ยเห็นราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยพุ่งขึ้นทะลุระดับ หนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญขึ้นไปทำไฮในรอบ สอง เดือน แต่ว่าก็มีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างเหมือนกันทำให้ช่วงเช้าเนี่ยกลับมาทรงตัวเหนือระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญอยู่เล็กน้อย โดยทั้งนี้เนี่ยมองปัจจัยหนุนก็ยังมาจากความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครนหลังจากที่ ในส่วนของรัสเซียได้มีการส่งทหารเข้าไปยังคาบสมุทรไครเมียนับตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ ยังคงเป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุนเนี่ย ขายทำกำไรในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็เข้าลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยรวมถึงเข้าเก็งกำไร ในส่วนของตลาดน้ำมัน ทั้งนี้ในส่วนของรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ แต่ว่าตลาดเองก็ยังไม่ได้มองว่าจะกระทบในเรื่องของอุปทานน้ำมันจากปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น แต่ว่า ความวิตกกังวลเนี่ยมุ่งไปยังในส่วนของเศรษฐกิจในแถบยุโรป แล้วก็โอกาสที่จะเกิดสงครามขึ้น ทำให้ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขณะที่ล่าสุดเนี่ยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างสดใส โดยเฉพาะในส่วนของตัวเลข ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตเดือนกุมภาพันธ์ที่ปรับตัวขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนมกราคม แล้วก็ตัวเลขการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ ทำให้นักลงทุนเนี่ยดูมีความคาดหวังต่อแนวโน้มการขยายตัวของอุปสงค์น้ำมัน อย่างไรก็ตามเนี่ยยังคงต้องจับตาดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจกันต่อ ขณะที่ในส่วนของคาดการณ์ตัวเลขสต็อกน้ำมันประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของสหรัฐก็คาดว่าสต็อกน้ำมันกลั่นเนี่ยอาจจะ ปรับตัวร่วงลงประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรล แล้วก็ในส่วนของสต็อกน้ำมันเบนซินอาจจะ ปรับตัวลดลงประมาณ หนึ่ง ล้านบาร์เรล ก็คงต้องติดตามในส่วนของรายงานตัวเลขจาก เอ พี ไอ ในคืนนี้ แล้วก็ในส่วนของ อี ไอ เอ ในคืนวันพรุ่งนี้ แต่ก็มองว่าในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ย่อตัวลงมาจาก การ ที่นักลงทุนเลือกที่จะขายทำกำไรเมื่อชนแนวต้านแถวๆระดับ หนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญเนี่ยมองว่ายังมีลุ้นที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปยังเป้าหมายที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบสาม เหรียญได้ในช่วงวันสองวันนี้ แล้วก็น่าจะส่งผลให้ในส่วนของ Brent Crude Oil Future ในส่วนของ Series H มีลุ้นขึ้นไปทดสอบระดับ สามพันหกร้อยแปดสิบ ถึง สามพันเจ็ดร้อย บาท แนะนำให้เข้าไปเปิดสถานะลอง บี อาร์ เอส สิบสี่ ได้โดยวางจุดทำกำไรไว้ ที่บริเวณ สามพันหกร้อยแปดสิบ ถึง สามพันเจ็ดร้อย บาท โดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงหลุดระดับ สามพันหกร้อย บาทลงมาอีกครั้ง ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ